ก็ สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 โตขึ้นมา นิดนึงนะครับ ขอสวัสดีทุกคน ก็เจอกันในคลิปนี้ ตั้งแต่เทอมแรกก็เจอกับคุณครู สมศักดิ์ตอนนี้ครูสมศักดิ์ไม่อยู่นะครับก็เจอครูสุดใจทำคลิปโตนะครับ ตราบใดที่มันมีโรคโควิดเข้ามา กวนเราอยู่ เข้ามาระบาดอยู่นะครับ การ สื่อสารทางนักเรียนก็คงจะเป็นทางนี้เป็นการ มีทางเดียวนะครับ ที่จะสามารถ ติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ ทางอื่นก็คงจะลำบากนะครับ เพราะมันเกิดโรคติดต่อนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะพูดถึง เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับม.3 นี่ ดื่มเหล้าไปแล้วบางคนผู้ชายนะครับอยากรู้อยากลองอยากเก่งนะครับอายุก็14 15นะครับ ยิ่งใหญ่อายานันต์นะครับ คิดว่าตัวเองใหญ่ มันไม่ใช่นะครับม.3 ยังจะไปต่อม.6 อีกนะครับจบม.6 ก็อย่าเพิ่งพยองนะครับก็ต้องปริญญาตรีอีกนะครับ ปริญญาตรีอีกก็ต้องต่อปริญญาโทเอกโทไปนะครับ มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะ ที่ชอบเรียน หรือว่าไม่ชอบเรียน สิ่งเสพติดนั้น มันก็ตามตัวเราไป ทุกเวลา ทุกนาทีนะครับ ว่าเรา จะคว้ามันเอามาไหม นะ แต่ถ้าเราไม่คว้ามันมามันก็ไม่ติดเรานะครับ ตราบใดที่เราคว้าก็จบติดเราไปนะครับ นะ ก็คือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ กินเข้าไปแล้วมันก็เป็นยังไงครับทำให้ประสาทของเรานั้นมัน คล้อยตามกันนะครับหรือว่าบางทีว่ากดประสาทเข้าไปด้วยนะครับ นะอย่างเนี้ยรูปภาพที่คุณครูมาให้ดูเห็นไหม นี่ก็เหล้า40นะใช่ไหมเหล้า40ไม่ได้ตาลวงข้าวตาอะไรเยอะแยะหมดเหล้านอกเหล้าต่างประเทศ ดีเจนซี่ จอห์นนี่วอลเกอร์โอ้หลายนะครับตรงนี้ก็เป็น สารที่มีแอลกอฮอล์ทั้งนั้นนะครับกินเข้าไปแล้วก็มันกดประสาททันทีนะนี่ก็คือ สุราหรือว่า สารเสพติดที่มีแอลกอฮอล์นะครับเป็นอันตรายที่สุดดื่มมาก ทำให้ร่างกายเสื่อมนะครับเสียทรัพย์สินไปด้วยนะครับ อันนี้เรามาพูดถึงของฤทธิ์สุรา รู้จักสุราไหม หรือว่าเหล้านะ ฤทธิ์ของมันมีนะฤทธิ์ของสุรา สุรานี่กินเข้าไปแล้วมันกดประสาท เราจะกินยังไงว่าระยะ1 2 3มันเป็นยังไงนะครับ เราต้องดูอาการออกหนึ่งนะครับระยะที่1ก็คือออกฤทธิ์ต่อสมอง โดยตรง โดยไปกดประสาทส่วนที่อะไรฮะส่วนที่สมองเนี่ย กดประสาทส่วนอะไรฮะเนี่ย ส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิดอะสมองก็คือทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิดของตัวเองใช่ไหม ในระยะที่1มันก็จะไปกด เกี่ยวกับการคิดเกี่ยวกับการคิดกับพวกไหนก็พวกสมองใช่ไหม บางคนสมองน้อยก็คิดน้อยบางคนสมองมากคิดมากนะครับอันนี้ ออกฤทธิ์นะ ต่อไประยะที่2แอลกอฮอล์คือออกฤทธิ์ต่อสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว และการพูด ระยะนี้เริ่ม เมาแล้วนะครับระยะนี้เริ่มเมา แล้วนะครับ คือเมาแล้ว คือระยะที่2ออกอาการเมานะ ต่อไประยะที่3นะระยะที่3ออกฤทธิ์ ศูนย์ควบคุมการหายใจนะครับ มันไปออกฤทธิ์ตรงนั้นน่ะก็เกิดอาการอะไรครับไม่รู้สึกตัว หมดสติ นะ หมดสติ นี่อันตรายนะครับ ระยะ1ระยะ2ระยะ3ถามว่าระยะไหนมันอันตรายที่สุดนะครับ มันก็อันตรายทุกระยะ นะครับเพราะว่ามันเป็นแอลกอฮอล์ ฉะนั้นเวลาเราดื่มนะครับหรือไม่ดื่มก็แล้วแต่เนี่ย ครั้งแรกมันก็ไปสมอง ต่อไปมันก็ไปส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวนี่แหละการเคลื่อนไหวก็ช้าพูดก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะ ต่อไปก็ควบคุมการหายใจแหละคราวนี้มันเป็นมากๆใจจะขาด เมามาก บางทีก็สลบไปเลยไม่รู้สึกตัวนะครับก็คืออันนี้ก็คือฤทธิ์ของสุราต่อการกดประสาทของ นะครับ นอกจากจะกดประสาทของเราแล้วนะครับการดื่มแอลกอฮอล์ยังทำให้เกิดโรค ดังนี้นะครับ วันนี้คุณครูก็ยกมานะครับ มันมีโรคอะไรบ้างนะ อันดับแรกก็คือโรคกระเพาะอาหาร เห็นไหม มันทำไมถึงเป็นเพราะว่าส่วนมากคนดื่มสุราเนี่ยจะไม่ทาน อาหารนะครับ ทานอาหาร กินเปล่าๆนะครับ กินไปเรื่อย อาหารไม่กินนะครับ มันก็จะเป็นโรคกระเพาะอาหารและลำไส้อะไรครับอักเสบคือลำไส้เป็นแผลนั่นเองนะครับเพราะว่า กินแต่แอลกอฮอล์ลงไปนะครับ ลำไส้ไม่มีอะไรจะย่อยก็ย่อย มันก็ย่อยตัวของมันเองนะครับผลสุดท้ายก็ทำให้ลำไส้ของเรานั้นเป็นไงครับทะลุ นะ นอกจากจะโรคกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบแล้วนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือโรคตับแข็ง โรคตับแข็งก็คืออะไรโรคที่มันตับมันไม่อ่อนนะมันแข็งๆเพราะว่าอะไรมันสร้างน้ำตาลมากเกินไปนะครับสร้างความต้านทานมากเกินไปนะครับ โรคตับส่วนมากจะเป็นโรคป่องๆโรคท้องกลมนะครับพวกนี้อันตรายนะกินสุราเข้าไปเยอะนะครับ นอกจากโรคตับแข็งแล้วนะครับก็เป็นมะเร็ง หลอดอาหารเห็นไหมนี่หลอดอาหารเนี่ยที่ครูดูเห็นไหมครับเนี่ย นี่หลอดอาหารนะครับมะเร็งหลอดอาหาร เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา ดื่มสุราหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย แอลกอฮอล์เนี่ยมันมีความเย็นใช่ไหมนะมันก็อาจจะไปปาดที่อะไร หลอดอาหารของเราเนี่ยเป็นแผลนะฮะ เมื่อเป็นแผลแล้วมันก็ ลุกลามนะครับลุกลาม เขาเรียกว่ามะเร็ง ยาอะไรรักษาก็ไม่หายพวกนี้ มะเร็งนะครับ นอกจากจะเป็นมะเร็งหลอดอาหารแล้วก็ยังเป็นโรคสมองเสื่อมเห็นไหมเนี่ยสมองเนี่ย สมองนะครับ นอกจากจะสมองแล้ว ยังเป็นโรคหัวใจและความดันโลหิต เห็นไหม การที่เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ทำให้มันเกิดหลายโรค ถามว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องผลิตมาขาย เขาให้ดื่มได้แต่เราก็จะดื่มเยอะนะครับบางคนดื่มทุกวี่ทุกวันนะครับ ไอ้บรรยะมันยังหนึ่งมันก็ไม่ได้นะครับนานๆปีหนึ่ง เดือนหนึ่งดื่มครั้งหนึ่ง มันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ดื่มมากๆมันก็มีโทษของทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ กินน้อยมันก็ มีประโยชน์กินมากมันก็มีโทษนะครับ ต่อไปนะครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้คนหันไปดื่มสุรานะครับ มันมีอะไรบ้างปัจจัยหลัก หนึ่งตนเองนะครับ ตนเอง อาจจะอะไรคิดมาก อกหัก ไม่พอใจในเพื่อนร่วมงาน หรือไม่ก็ หิว ก็จัดให้ตัวเองกินนะครับก็หันไปดื่มนะครับ ครั้งสองครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าบ่อยๆก็ถือว่า เป็นเสพติดเข้าไปแล้วนะครับ คือตนเองนะครับหลักสองก็คือครอบครัว มันเป็นอะไรครับคุณครูครอบครัว ก็คือ ครอบครัวไม่มีความอบอุ่นใช่ไหมล่ะ ทะเลาะเบาะแว้งหย่าร้าง ไม่เข้าใจกันของสมาชิกในครอบครัว ก็ทำให้เรา น้อยอกน้อยใจ ก็หันไปไหนครับไปดื่มสุรานะครับ มันก็มาตรงไหนข้อหนึ่งก็ตนเองเหมือนเดิมนะครับนะ น้อยเนื้อต่ำใจก็ไปนะครับไปดื่มสุรา เราก็อย่า หาทำนะครับ ต่อไปปัจจัยต่อไปก็คือข้อที่สามก็คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมว่าเราจะไม่ดื่มบางทีเพื่อน 3-4 คนมันดื่มกันทุกคนนะครับเราจะไปนั่งตั้งมงวันหนึ่งเอ้ยไอ้มันเป็นไงไม่ดื่มมาจักหน่อยเพื่อนนี่ไหมสิ่งแวดล้อม วันหนึ่งเราก็ ดื่มจนได้นะครับ ถ้าเราไม่ดื่มเราก็อยู่กับสังคมเขาไม่ได้เพราะว่าสิ่งแวดล้อมนั้นอะไรฮะ มันกินแต่เหล้าเราก็ต้องกินบ้าง แล้วเราจะมีวิธีการยังไงครับคุณครูก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปหาออกเล่นกีฬาตามที่ครูพูดไปแล้วนะครับ ออกกำลังกายเล่นกีฬาเวลาเขาดื่มแล้วก็โอ้ไม่มีเวลานะครับเตะบอลสักหน่อยเตะออกกำลังกายก่อนครับ กลับมาก็ปฏิเสธเอาโอ้โหไม่ไหววันนี้เหนื่อยขอพักก่อนนะครับว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือ การแก้ตัว คือไม่ยุ่งนะครับไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ต่อไปสุดท้ายก็คือเศรษฐกิจ เศรษฐกิจ ก็ทำให้คนดื่มสุราได้ วันนี้เศรษฐกิจดีไปขายของโอ้ยได้กำไร 3,000 วันนี้อ้าวกินสักหน่อยเห็นไหมเข้ามาแล้ว ก็ไปซื้อเบียร์ซื้ออะไรมากินนะครับ โอ้ยวันนี้ขายของมาได้จักบาทเว้ยเสียงเว้ย เอาเงินตายซื้อเหล้ามาแก้ทั้งหมดอ้าวว่าไปกันอย่างนั้นอีกนะครับอันนี้ก็อะไรครับ เศรษฐกิจ ก็ทำให้เรานั้น หันไปดื่มสุรานะครับ สิ่งที่แก้ไขได้ก็คือข้อหนึ่งตนเองว่าเราจะกินหรือไม่กินนะครับ กินให้พอเหมาะนะครับรู้รสพอนะ รู้จักตั้งสติรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับเราก็จะ ห่างเหินนะครับการดื่ม สิ่งที่มี แอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปถ้าโรคระบาดไม่เกิดขึ้นนะครับสวัสดีครับ